จริงค่ะ การันตีด้วยรางวัลการประกวดมากมายนะคะ ทั่วประเทศกว่า ห้าสิบ รางวัล และก็เป็นผู้ออกแบบท่าเต้นให้กับศิลปิน ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยนะคะ และนอกจากนั้นค่ะคณะครูของเราเนี่ยนะคะยังเคยเดินทางไปเพื่ออัดมิวสิกวิดีโอของศิลปินหลายๆคนค่ะ สามารถให้คำแนะนำที่ดีแล้วก็ตรงจุดนะคะที่เป็นปัญหาในการเต้น มีเทคนิคการสอนที่เรียกได้ว่าแตกต่างกันออกไปเข้าใจง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลค่ะ ทุกคนสามารถเต้นได้นะคะ และนี่ก็เป็นโอกาสดีๆค่ะ กับการเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ทุกรูปแบบของการเต้นที่คุณสนใจ ด้วยวิธีการสอนรูปแบบใหม่ เข้าใจง่ายเหมาะกับทุกเพศทุกวัย รับประกันผลหลังการเรียนนะคะ และล่าสุดเลยค่ะ กับผลงานของสถาบันที่นำน้องๆนะคะ ผ่านเข้าสู่รอบ semi-final ในรายการ Thailand Got Talent Season สี่ และคุณครูที่ผ่านเข้าสู่รอบ final ในซีซั่นห้านะคะ สถาบันตั้งอยู่ติดกับมหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ สนใจ สอบถามรายละเอียดได้เลยนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด หนึ่ง ห้า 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 ศูนย์ สี่ ค่ะ และสำหรับโปรโมชั่นของเราช่วงนี้นะคะสำหรับนักเรียนที่สมัครเรียน และชำระเงินค่าเรียนในราคาปกติภายในวันนี้ที่จุดลงทะเบียนค่ะ รับสิทธิพิเศษเพิ่มชั่วโมงเรียนให้อีก ห้า ชั่วโมงในคอร์สแรก และรับสิทธินี้ทุกคลาสเลยนะคะ นี่ก็เป็นโปรโมชั่นดีๆนะคะจากทางสถาบันสอนเต้น I two S Dance School นั่นเองค่ะ รวมไปถึงช่วงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้เข้าสู่ช่วงของพิธีการเปิดอย่างเป็นทางการ เราจะมีในส่วนของการแสดงค่ะ